เรียบร้อย เอาแล้วครับทุกคน แยก บางประแก้วครับบางประแก้วครับ จราจรสน.บางคอแหลมครับจัดหนักจัดเต็ม นี่ครับท่านผู้ชมถนนสุขสวัสดิ์ สวัสดีวันพฤหัสที่ 27 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10:31 น.ครับ ตำรวจจราจรนะครับออกใบสั่งรถ ตู้ทึบนะครับที่น่าจะเป็นฝ่านะครับเส้นทึบ เขาจะนั่งอยู่ในป้อมนะครับทุกคนนั่งอยู่ในป้อมแล้วก็จะกระโดดออกมานะครับนะกระโดดออกมาแล้วก็ตามนี้ครับ นะ นี่ครับป้อมนี้นะครับ เห็นเงียบๆแบบนี้นะครับเก็บทุกรายละเอียดเด้อจะบอกให้นะครับเห็นเงียบๆแบบนี้เก็บทุกรายละเอียด อย่าคิดว่าตำรวจไม่จับนะครับเห็นไหม เจรจากันนานนะครับท่านผู้ชม เจรจากันนานมาก ไปแล้ว เอาใหม่ครับนะไปยืนไปดักใหม่นะครับอยู่ข้างใน นี่ครับ ไปแล้วนะครับไปนั่งตากแอร์ในป้อมครับทุกคน เรียบร้อยครับแบบนี้